สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ จี ที นะฮะตีข่าวสาเหตุที่แท้จริงเหงียนกวงไฮไม่ได้ร่วมทัพซัปโปโร สื่อของเวียดนามนะครับอย่างกันเตานะฮะรายงานข่าวนะฮะถึงสาเหตุที่แท้จริงว่าเหงียนกวงไฮไม่ได้ร่วมทัพคอนซาโดเรซัปโปโร โดยสื่อทางของเวียดนามนะครับระบุว่ากวงไฮไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมของสโมสรคอนซาโดเรซัปโปโรเนื่องจากมีการเปิดเผยทิวพลสังกพันธ์ล่ามจากประเทศไทยที่ทำงานเป็นล่ามให้กับคอนซาโดเรซัปโปโร โดยคอนซาโดเรซัปโปโรกำลังเตรียมแผนที่จะหาผู้เล่นเข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งที่ว่างอยู่ของชนาธิปสงกระสินโดยก่อนหน้านี้ก็มีหลายคนคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นเหงียนกวงไฮเมสซี่เวียดนามกองกลางทีมชาติเวียดนามจะเป็นผู้ที่ทีมญี่ปุ่นเลือก แต่อย่างไรก็ตามนะครับทิวพลสังขพันธ์ล่ามส่วนตัวของชนาธิปก็ได้ปฏิเสธถึงข้อมูลข้างต้นเขาระบุว่าณตอนนี้คอนซาโดเรซัปโปโรไม่มีแผนที่จะดึงตัวผู้เล่นจากทีมชาติเวียดนามเข้าสู่ทีมเลยสักคน ปัจจุบันมุ่งไปที่นักเตะไทยเท่านั้นเพราะมีผู้เล่นที่เหมาะสมกว่าในปัจจุบันทั้งสุภโชคสารชาติที่ตกเป็นเป้าหมายของทีมและแมวมองของคอนซาโดเรซัปโปโร ดังนั้นการที่เหงียนกงไห่จะไปแข่งขันที่ญี่ปุ่นจึงไม่มีมูล โดยทางด้านชนาธิปที่ได้ย้ายไปเล่นให้กับสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเร่แต่ล่ามทิวพลสังกพันธ์ก็ยังคงทำงานเป็นสตาฟโค้ชของคอนซาโดเรซัปโปโรโดยทิวพลนะครับเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากในวงการฟุตบอลไทยถือเป็นผู้ปูทางให้กับผู้เล่นไทยมาเล่นที่ประเทศญี่ปุ่น ตามข้อมูลจากคนนี้ปัจจุบันทีมจากแดนอาทิตย์อุทัยญี่ปุ่นกำลังหานักเตะชาวต่างชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีวีซ่าเข้าประเทศดังนั้นสโมสรในศึกเจลีกหนึ่งจึงต้องพิจารณาอย่างรอบคอบในการสรรหานักเตะต่างชาติทั้งนี้เหงียนกวงไห่เตรียมที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่สามปีกับสโมสรฮานอยซิตี้เตรียมรับค่าเหนื่อยสูงถึง ห้าพัน ล้านต่อปี และเงินเดือนประมาณ สามร้อยสี่สิบ ล้านดองต่อเดือนนะครับ ก็เป็นเงินเวียดนามนะฮะไม่ใช่เงินบาทนะครับ คาซุกะเปิดเผยได้ตู้ล็อกเกอร์ติดเมสซี่ไทย ซี เอส สิบแปด เตรียมสร้างตำนานคาซุกิคาซุกะเบอร์สิบเจ็ดคอนซาโดเรซัปโปโรเปิดเผยว่าตัวเขาได้ล็อกเกอร์ติดกับชนาธิปสงกระสินเริ่มเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินจะได้สวมเสื้อเบอร์อะไรบนถิ่น แชมป์เจลีกสี่สมัยนะครับ ล่าสุดนะครับเพจ เจแปนนะครับซึ่งเป็นเพจแนะนำข่าวสารเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นก็ได้เปิดเผยว่าคาซุกิคาซุกะกองกลางตัวเก่งของคาวาซากิฟรอนตาเร่ได้ส่งข้อความไปทางแอดมินเพจคนหนึ่งระบุว่าตนรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เจอกับชนาธิปเพราะส่วนตัวได้ตู้ล็อกเกอร์ที่ติดกันกับเจอีกทั้งทุกคนภายในทีมคาวาซากิฟรอนตาเร่ก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอกับเจชนาธิปอีกด้วย โดยคาซุกิคาซุกะนะครับสวมเสื้อหมายเลขสิบแปดให้กับคาวาซากิฟอนตาเร่แล้วตู้ล็อกเกอร์ก็ติดกันกับชนาธิปสงกสินน่าจะสวมเสื้อเบอร์สิบแปดให้กับต้นสังกัดใหม่ทีนี้หมายเลขสิบแปดของคาวาซากิฟอนตาเร่เป็นเบอร์เก่าระดับตำนานที่โคโอรุมิโมโตะสร้างชื่อก่อนที่จะย้ายไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ สโมสรเมืองทองยืนยันนะครับ ดับเบิลยู พี สิบแปด ไปญี่ปุ่นแน่นอน บิ๊กรวินะฮะยืนยันเองว่าวีระเทพป้อมพันธ์เบอร์สิบแปดของเมืองทองลุยเจลีกอย่างแน่นอน บิ๊กรวิโรทองนะครับประธานใหญ่เมืองทองยูไนเต็ดเปิดเผยกับเพจ บี จี ปังประกงนะฮะถึงอนาคตของนักเตะไทยที่ไปค้าแข้งในศึกเจลีกว่ายังไงก็จะได้เห็นกันอีกแน่นอนในเร็วๆนี้แหละเพราะเมืองทองมี connection อยู่กับทั้งอุระวะเรดไดมอนด์กับจูบิโลอิวาตะซึ่งเป็นพันธมิตรของเราอยู่แล้วส่วนคนต่อไปที่จะได้ไปค้าแข้งในแดนซามูไรคงจะเป็นเจ้าเตอร์ วีระเทพป้อมพันธ์มิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติไทยชุดแชมป์ซูซูกิคัพนะครับ ซึ่งเรามีแผนการที่จะปล่อยตัวเขาไปเล่นที่ญี่ปุ่นหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนโดยจะไปในรูปแบบการยืมตัวก่อนเหมือนอย่างเจชนาธิปอุ้มธีรทรหรือมุ้ยธีรศิลป์แดงดา แต่ถ้าพวกเขาพอใจฝีเท้าก็ค่อยเจรจาซื้อขาดกันในภายหลังต่อไปส่วนการย้ายไปเล่นให้กับทีมไหนนั้นยังไงก็ต้องติดตามชมกันต่อไปแต่ตอนนี้ยืนยันว่าเจ้าเตอร์ได้ไปเจลีกอย่างแน่นอนนะครับหลังจบฤดูกาล ไอ ดี เอ็น เอส นะครับตีข่าวใหญ่แพ้ทีมชาติไทยทำซินแตยังงานเข้าซะแล้ว สื่อยักษ์ใหญ่ในอินโดนีเซียอย่างอินโดสปอร์ตตีข่าวใหญ่ว่าซินแตยังถึงคราวต้องแยกทางกับอินโดนีเซียจากผลงานการพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ สืบเนื่องมาจากการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ สิงคโปร์นะครับถึงแม้ว่าซินแตยังจะพาอินโดนีเซียทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแต่ก็ไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์มาได้จากการที่พ่ายแพ้กับทีมชาติไทยด้วยผลรวมสองนัดสองประตูต่อหกโดยทำได้เพียงแค่คว้ารองแชมป์สมัยที่หก ทางด้านสื่ออินโดนีเซียระบุว่าได้มีการประชุมกับฝ่ายผู้บริหารของฟุตบอลอินโดนีเซียครั้งล่าสุดนะครับเพื่อประเมินผลงานทีมชาติอินโดนีเซียในรายการ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ โดยซินแตยังโค้ชชาวเกาหลีใต้ที่จะพาทีมชาติเกาหลีใต้ไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด มาแล้วถูกฝ่ายบริหารท่านหนึ่งตำหนิครั้งใหญ่กลางที่ประชุมชนิดไม่ไว้หน้า ถึงผลงานพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่พร้อมกับระบุว่าซินแตยังยังเป็นหัวหน้าโค้ชที่ล้มเหลวเขาไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้การได้แค่รองแชมป์สมัยที่หกเท่านั้น โค้ชคนอื่นก็ทำทีมได้รองแชมป์มาแล้วถึงห้าครั้งเราไม่ต้องการซินแตยังเพราะเราได้รองแชมป์มาแล้วหลายครั้งซึ่งนั่นทำให้ซินแตยังออกอาการไม่พอใจเป็นอย่างมากมีรายงานว่าถึงขั้นบินกลับประเทศเกาหลีใต้เลยทีเดียว ทำให้สื่ออย่างอินโดนีเซียกำลังจับตาและมีความเป็นไปได้สูงว่าซินแตยังอาจจะไม่ได้คุมทีมชาติอินโดนีเซียอีกต่อไปทีนี้ซินแตยังมีนโยบายทำทีมด้วยการเรียกตัวผู้เล่นอายุน้อยเข้าสู่ทีมเป็นหลักไม่เลือกใช้งานแข้งตัวเก่าของทีมชาติ เขามองไปที่การพัฒนาทีมในระยะยาว แต่ทางเป้าหมายของสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียก็คือต้องการเห็นทีมคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของชาติอินโดนีเซีย ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวในทีมชาติอินโดนีเซียเริ่มไม่แน่นอนแล้ว และอาจมีการถึงขั้นฉีกสัญญาหรือลาออกกันเลยทีเดียว เอส เอ เปิดเผยปฏิกิริยาโทรุโอนิกิหลังได้ตัวเมสซี่ไทย สื่อยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นนะครับ ชื่อว่าสปอนิชิอันเน็กเปิดใจครั้งแรกหลังคว้าตัวเมสซี่ไทยชนาธิปสงกระสินซึ่งวางเป้าหมายคว้าสี่แชมป์โดยทางสื่อญี่ปุ่นระบุว่าโทรุโอนิกิกุนซือชาวญี่ปุ่นในวัย สี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่ของคาวาซากิฟรอนตาเร่ตั้งเป้าที่จะคว้าแชมป์ในปีนี้ถึงสี่รายการ ถึงแม้จะเสียนักเตะแกนหลักที่ย้ายออกไปจากทีมหลายคน แต่เขาก็ได้กองกลางในตำแหน่งที่ดีที่สุดของเจลีกอย่างชนาธิปสงกระสินเข้าสู่ทีมโดยคาวาซากิฟรอนตาเร่มีคิวทำศึกใหญ่สี่รายการซึ่งประกอบไปด้วยเจลีกหนึ่ง แอมพอร์คัพ สองพันยี่สิบสอง วาย บี ซี ลูวันคัพ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นสี่รายการที่หวังจะคว้าแชมป์ ซึ่งทางโทรุโอนิกินายใหญ่แห่งทัพอาซูโรเนโรเปิดเผยว่าต้องการสร้างทีมให้มีคุณภาพสูงกว่าที่ผ่านมาเนื่องจากมันคือวิวัฒนาการของฟุตบอลที่เติบโตเต็มที่ โดยในปีนี้โซกะทานิงุจิจะเป็นกัปตันทีม เคียวเฮโนโบริสโตะ ยาสุตะวากิซากะ เลอันโด ดามิเยาจะเป็นรองกัปตันทีม ส่วนชนะทิพย์สงกระสินจะเข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่วันที่ ยี่สิบหก มกราคม ฤดูกาลนี้เราคาดหวังที่จะคว้า สี่ แชมป์และ สี่ รายการ และต้องการที่จะคว้าแชมป์ลีก สาม สมัยติด รวมถึงโอกาสในการคว้าแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครั้งประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วย ทั้งนี้นะครับในตลอด หก ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด โทรุโอนิกิพาคาวาซากิฟรอนตาเร่สร้างความสำเร็จอย่างมาก โดยพาทีมคว้าแชมป์เจลีกมากถึง สี่ สมัย ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยญี่ปุ่น วาย บี ซี ลูวันคัพ สองพันสิบเก้า ซึ่งเอาชนะคอนโซเลซัปโปโรทีมของชนาธิป และถ้วย เอ็มพอเรคัพ สองพันยี่สิบ และรายการ ฟูจิ เอ็กซ์เร็กซูเปอร์คัพ สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบเอ็ด โดยแฟนบอลเต็มเชียร์เมสซี่เจชนาธิปสงกระสินกัปตันทีมชาติไทยล่าแชมป์กับทีมยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นได้ทางสยามกีฬาสปอร์ตนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับ ซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบ มกราคม